ของวันที่ 19 พฤษภานะฮะ ดูนี้ก่อน ดูเส้นก่อนดูตั้งแต่นู่น
ดูนะ
เดือนก่อนนี่ในรอบ1 เดือนนะครับ
ใช่
เมษา 19 เมษาถึง 19 พฤษภา
โอ้ยพุ่งพรวดนู่น
โอ้ดู
แล้วไหลลงมาตอนนี้อยู่ระดับ 6,300
6,305 รายนะครับ
ถ้าเป็นแบบนี้บอกเราได้เลย คำประกาศเดิมที่จะทำให้ประเทศไทยเดินเข้าสู่ โหมดโควิดให้เป็นโรคประจำถิ่นใกล้เข้ามาแล้ว
รถเดิมอย่างที่บอกคือเขาวางไว้วันที่ 1 กรกฎาคม
1 กรกฎาคม
ครับ
และเกณฑ์ที่จะเดินเข้าไปสู่โหมดของโรคประจำถิ่นกระทรวงสาธารณสุขกำหนด3 priority ไว้
ต้อง
ดูจากไหนบ้างพี่วี ดูจากความร่วมมือ
ความร่วมมือของทุก เป็นยังไงตอนนี้
ดูแนวโน้มการติดเชื้อ
ครับ
ดูแนวโน้มจำนวนผู้ป่วยอาการหนัก ดูแนวโน้มอัตราการครองเตียงในระดับ2และระดับ3ตอนนี้หายห่วง
ฉีดเข็มกระตุ้นเข็ม3เนี่ยมากกว่า 60% อันนี้ใกล้เคียง
ใกล้เคียง
นะผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปได้รับการฉีดวัคซีนอย่างน้อย 1 เข็มเกิน 80% จากประชากร
โหมดต่อมาที่จะต้องพิจารณากันก็คือ
จำนวนผู้เสียชีวิตคิดคำนวณจากผู้เสียชีวิตจากโรคโควิดนะหารด้วยผู้ป่วยโรคโควิดที่รับการรักษาคูณด้วย100โอ้ที่ขั้นตอนมีสูตรอยู่จะต้องน้อยกว่า 0.1 อันนี้หลักสากล
รักษากล
0.1 รายสัปดาห์ช่วง 2 สัปดาห์ติดต่อกัน
ความท้าทายของประเทศไทยจะอยู่ตรงนี้ครับสัญญาณที่ส่งผ่านออกมาชัดเจนที่สุดว่าโควิดเนี่ย ไม่อันตรายสำหรับคนไทยแล้ว คือสัญญาณที่ส่งออกมาจากเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ
ครับ นี่วันนี้
นี่
ประกาศไว้ชัดเจนครับท่านเล็ก
พลเอกสุพจน์มารานิยมบอกว่ายังไงครับพี่วี
โอ้ผู้ติดเชื้อโควิด จำตรงนี้นะครับเพราะเมื่อก่อนเนี่ยไปไม่ได้ไปไหนไม่ได้เลยสอบบางที่ยังสอบไม่ได้เลย
ใช่
ผู้ติดเชื้อโควิดสามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ โดยจะนำมาหารือในการประชุมเนี่ยวันนี้หารือกันนะก่อนเข้าประชุมศบคชุดใหญ่ในวันที่
ครับ
20 แต่เบื้องต้นเขาคิดว่าเขาจะอาจจะจัดโซนจัดอะไรไว้
ครับ
แต่หัวใจหลักคือไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้
ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแสดงว่าคนติดโควิดไม่อันตรายไม่เช่นนั้นจะไม่มีมาตรการเช่นนี้ครับและวิธีการไปจัดการคืออะไร นักข่าวก็ตั้งคำถามเรื่องนี้ว่าตกลงการจัดการว่าด้วยเรื่องการเลือกตั้ง ไปใช้สิทธิ์ของตัวเอง แต่นำเชื้อไปด้วยไม่อันตรายหรือ ท่านบอกว่าอย่างนี้กระทรวงสาธารณสุขก็มีมาตรการอยู่แล้ว
ครับ
มันเหมือนกับมีประสบการณ์ตอนแยกเด็กนักเรียนในช่วงสอบนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่
ก็นำมาตรการนี้ไปใช้ได้ใช้ยังไงอะครับ ก็ใช้ในรูปแบบแยกโซนเลือกตั้งสำหรับผู้ติดเชื้อนั่นสิ
โซน นี่ไง
นั่นแสดงว่า มาตรการนี้จะถูกนำมาบังคับใช้ คนที่เดินทางนำเชื้อไปด้วย
ครับ
แสดงว่าไม่อันตรายและจำนวนผู้ติดเชื้อก็บ่งบอกเราเช่นนั้นนี่พี่วี
นี่ครับ นี่ของวันที่19พฤษภานะฮะ ดูนี้ก่อน ดูเส้นก่อนดูตั้งแต่นู่น
ดูนะ
เดือนก่อนนี่ในรอบ1 เดือนนะครับ
ใช่
เมษา19เมษาถึง19พฤษภา
โอ้ยพุ่งพรวดนู่นเนาะ
โอ้ดู
แล้วไหลลงมาตอนนี้อยู่ระดับ
นี่
6,300
6,305 รายนะครับ นี่เสียชีวิต42นะฮะ
อัตราการเสียชีวิตก็ลดลง
ครับ
20 พฤษภานี้จะเป็นตัวดีเดย์อีกตัวหนึ่ง ขณะนี้มีข้อเรียกร้องออกมาอย่างมากมายจาก8สมาคม
ครับ
เรียกร้องให้เปิดสถานบริการบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะ ที่ได้รับการรับรองผลในมาตรการ ในการดูแลปลอดเชื้อ และวิธีการปฏิบัติสำหรับผู้ไปอยู่รวมตัวกันมาก
ครับ
8สมาคมดูดิ
สมาคมผู้ประกอบการถนนข้าวสารอันนี้คือคักนะฮะสมาคมอุตสาหกรรมบันเทิงและการท่องเที่ยวเมืองพัทยาสมาคมการค้าธุรกิจร้านอาหาร
ครับ
สมาคมผู้ประกอบการร้านอาหารผู้ประกอบการสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะ
ครับ
สมาคมการธุรกิจร้านอาหารกลางคืนสมาคมธุรกิจเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไทยสมาคมธุรกิจเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สมาคมบาร์เทนเดอร์ไทยนี่คือ8องค์กรใช่ไหม
ใช่ และพื้นที่ที่น่าจะนำร่องเขาบอกว่าจะเป็นพื้นที่หลักโดยเฉพาะพื้นที่สีฟ้า
อ๋อนี่พื้นท่อง ที่เกี่ยวท่องเที่ยวด้วยนะ
นี่จะเป็นกรุงเทพกระบี่กาญจนบุรีชลบุรีเชียงใหม่ปทุมธานีพังงาเพชรบุรีภูเก็ตระยอง
ถูกต้อง
สงขลาน่าจะเป็นตัวนำร่องเพราะเป็นพื้นที่ที่มีมาตรการในการควบคุมดูแลที่ดี
ครับ
แต่เดิมพันทั้งหมดจะไปตัดสินใจกันวันที่ 20 ถ้าเป็นแบบนี้บอกเราได้เลย คำประกาศเดิมที่จะทำให้ประเทศไทยเดินเข้าสู่โหมดโควิดให้เป็นโรคประจำถิ่นใกล้เข้ามาแล้ว
โอ้รถเดิมอย่างที่บอกคือเขาวางไว้วันที่1 กรกฎาคม
1 กรกฎาคม
ครับ
ตอนนี้ให้หน่วยงานทุกอย่างเตรียมแผนรองรับไว้หมดแล้ว
ครับ
แต่1 กรกฎาคมนี้พฤษภาจะย่างเข้าสู่มิถุนารออีก1 เดือนจะไหวไหม ผมว่าก็เป็นเรื่องใหญ่ที่นำไปสู่การตัดสินใจครับว่าถ้าเราจะรอ ในเดือนกรกฎามันจะยาวนานเกินไปไหมตอนนี้เขาบอกให้นำร่องไปเลย
ถูก
1 มิถุนาเริ่มต้นเลย และเกณฑ์ที่จะเดินเข้าไปสู่โหมดของโรคประจำถิ่นกระทรวงสาธารณสุขกำหนด3 priority ไว้
ถูกต้อง
ดูจากไหนบ้างพี่วี ดูจากความร่วมมือ
ความร่วมมือของทุก เป็นยังไงตอนนี้
ดูแนวโน้มการติดเชื้อ
ครับ
ดูแนวโน้มจำนวนผู้ป่วยอาการหนัก ดูแนวโน้มอัตราการครองเตียงในระดับ2และระดับ3ตอนนี้หายห่วง
ตรงนั้นไม่เป็นไรตรงนี้ก็อยู่ในขั้นตอนก้ำกึ่งอยู่ใกล้ๆถึงแล้ว ฉีดเข็มกระตุ้นเข็ม3เนี่ยมากกว่า 80% อันนี้ใกล้เคียง
ใกล้เคียง
นะผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปได้รับการฉีดวัคซีนอย่างน้อย 1 เข็มเกิน 80% จากประชากร
ก็ใกล้เคียง
ใกล้เคียงแต่มันมี ผู้สูงอายุที่ไม่อยากฉีดก็พอสมควรนะครับ ได้รับเข็มกระตุ้นมากกว่า 60% ขึ้นไปก่อน 1 กรกฎาคม
โหมดนี้
ถ้าทำไม่ดีทันฮะ
โหมดนี้ก็ทำทันครับโหมดต่อมาที่จะต้องพิจารณากันก็คือ
จำนวนผู้เสียชีวิตคิดคำนวณจากผู้เสียชีวิตจากโรคโควิดนะด้วยผู้ป่วยโรคโควิดที่ได้รับการรักษาคูณด้วย100โอ้ที่ขั้นตอนมีสูตรอยู่จะต้องน้อยกว่า 0.1 อันนี้หลักสากล
รักสากล
0.1 รายสัปดาห์ช่วง 2 สัปดาห์ติดต่อกัน
ความท้าทายของประเทศไทยจะอยู่ตรงนี้ครับ
ครับ